สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าวิษณุชี้ทำได้ เพื่อไทยก้าวไกล หรือกฎหมายกองทัพ แต่ไม่ง่าย โยนคุยผบ.ทบ.แก้บ้านหลวง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณี แถลงการร่วมของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล เห็นชอบร่วมการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ โดยเฉพาะร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม ร่างพรบกฎอัยการศึก และร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรว่า เมื่อเขาเป็นรัฐบาลก็ทำได้ โดยเสนอกฎหมายเป็นฉบับแรกๆก็สามารถทำได้ แต่มันคงไม่ง่าย เพราะกฎหมายต้องผ่านสวด้วย ผู้สื่อข่าวถามว่ามีกระแสข่าวว่าจะยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนด้วย นายวิษณุกล่าวว่า และแต่เขาทำได้ทั้งนั้น ทั้งนี้กฎหมายกอรมน และร่างกฎหมายกฎอัยการศึก และร่างกฎหมายจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมสามารถเสนอได้ หรือแม้แต่จะเสนอแก้รัฐธรรมนูญยังได้เลย ส่วนที่เสนอให้แก้ร่างพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม เหมือนจะไม่อยากให้มีคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารวงเล็บบอร์ดเจ็ดเสือ นายวิษณุกล่าวว่า เรายังไม่รู้ ไม่เห็นว่าเขาจะเสนอแก้อย่างไร ส่วนเป็นไปได้หรือไม่นั้น หากมีการแก้ไขจะทำให้การแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารและตำรวจต้องผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี นายวิษณุกล่าวว่า เมื่อสมัยโบราณก็เคยนำเข้าครม.แต่ตอนหลังก็มีการแก้ไขให้กลับไป ไม่ต้องเข้าครม.แล้ว เหตุผลเพราะต้องการป้องกันการเมืองเข้าไปเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การแทรกแซง เมื่อถามว่าหากมีการปรับแก้ไขกฎหมาย ดังกล่าวนั้นจะถูกสกัดหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเพราะในวุฒิสภาก็มีทหารและตำรวจเยอะ มีคนรู้เรื่องและดูแลในเรื่องของความมั่นคงเยอะ แม้แต่ทางสภานั้นยังไม่รู้จะผ่านหรือไม่ทั้งนี้ แต่เขานั้นมีสิทธิ์เสนออยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามว่าการแก้ไขร่างจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมจะเกี่ยวข้องกับการแก้ระเบียบของกองทัพบกเรื่องบ้านพักหลวงด้วยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นแค่ระเบียบกระทรวงกลาโหมไม่ได้เป็นกฎหมายทั้งนี้ หากจะแก้ระเบียบของกองทัพบกเรื่องบ้านพักหลวงต้องไปพูดกับผู้บัญชาการทหารบกหรือผบ.ทบ.เพราะเป็นระเบียบของกองทัพบก ความคืบหน้าปรับโฉมทำเนียบรัฐบาลรอรับรัฐบาลใหม่ถนนเรียบกริบลงต้นไม้เพิ่มรอบห้องทำงานนายก ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ยังทำเนียบรัฐบาลในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งสวมชุดข้าราชการสีกากีซึ่งเป็นชุดประจำวันจันทร์มีสีหน้าปกติโดยใช้เวลาตรวจและเซ็นเอกสารที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าโดยไม่มีแกนนำหรือนักการเมืองเดินทางเข้าพบ จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีพลเอกประยุทธ์เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลไปบ้านพักเพื่อเปลี่ยนชุด ก่อนเดินทางเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นไปอย่างเงียบเหงา แต่ยังมีบรรดาข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติซึ่งส่วนใหญ่ยังคงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความชัดเจนของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะเป็นใคร นอกจากนี้ที่บริเวณถนนด้านหน้าริมรั้วทำเนียบรัฐบาลติดคลองเปรมประชากรตั้งแต่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์จนถึงสะพานอรไทยในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากกองการสถานที่ยานพาหนะและรักษาความปลอดภัยสำนักนายกรัฐมนตรีได้ปรับพื้นผิวถนนใหม่ทั้งหมด ด้วยลาดยางจนเรียบเพื่อเตรียมรับรัฐบาลชุดใหม่ ที่กองสวนทยอยปรับแต่งต้นไม้โดยรอบตึกไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นสถานที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ สำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมคู่มือข้าราชการการเมืองในลักษณะ คิว อาร์ Code เตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในรัฐบาลชุดใหม่ ความคืบหน้ากลุ่มรักชาติเชียงใหม่ฝากถึงรัฐบาลสหรัฐหยุดแทรกแซงกิจการในไทยโดยเฉพาะคิดแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มรักชาติศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่กว่า หนึ่งร้อย คนนำโดยนางสาวภูสดา รณบุตรนัดรวมตัวที่โรงแรมเพรซิเดนต์ ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนเคลื่อนขบวนไปยังสถานกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตรเพื่ออ่านแถลงการณ์และยื่นหนังสือถึงตัวแทนกงสุลโดยมี พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผกกสภ.เมืองเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและจราจรกว่า สิบ นายรวมทั้งรถสายตรวจอีกสองคันซึ่งมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและการข่าวสังเกตการกว่า สิบ หน่วยงานเพื่อรายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ทั้งนี้ขบวนดังกล่าวนั้นมีรถแห่พร้อมเครื่องเสียงหนึ่งคัน ผู้เดินขบวนถือป้ายข้อความอาทิเช่น กลุ่มรักชาติ ศาสตร์กษัตริย์เชียงใหม่ รวมพลังปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ไทยแลนด์ประชาชนของพระราชา เราไม่ต้องการเปลี่ยน ยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมสะบัดธงชาติเป็นระยะ สลับกับตะโกนคนไทยสู้ๆตลอดทาง ซึ่งเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยกว่า สิบ นายด้วย ต่อมานางสาวภูสดายื่นหนังสือผ่านตัวแทนกงสุลก่อนอ่านแถลงการณ์โดยสรุปว่าการชุมนุมดังกล่าวนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆ เป็นการรวมพลังและแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันเท่านั้น ขอให้สหรัฐหยุดพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง และยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อยากเตือนให้หยุดการกระทำดังกล่าว ถือเป็นการทำลายประเทศไทย ที่ผ่านมาคนไทยไม่แสดงออก แต่ต้องออกมาแสดงพลังและจุดยืนดังกล่าว ทั้งนี้ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลสหรัฐสี่ข้อก็คือ หนึ่ง หยุดคิดที่จะเป็นประเทศมหาอำนาจเพียงประเทศเดียว สอง อย่ายึดผลประโยชน์ของตนเป็นเป้าหมายสูงสุด โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศอื่น สาม อย่านำคำกล่าวอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพมาก้าวก่ายกิจการภายในประเทศไทย และ สี่ หยุดแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถ้ายังคิดลบล้างจะกลับมามากกว่าเดิม เพราะที่นี่เป็นประเทศของเรา ไม่ได้มาไล่หน้าบ้านเขาอย่างใด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังยื่นหนังสือและอ่านแถลงการแล้ว กลุ่มผู้ชุมนุมได้แยกย้ายสลายตัวในเวลา สิบนาฬิกา โดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆ โดยใช้เวลาชุมนุมประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุด ผวาม็อบ ธนกรวอนผู้ชุมนุมเคารพเสียงสส โหวตประธานสภา อย่าสร้างขัดแย้ง นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงกลุ่มผู้ชุมนุม นัดรวมตัวหน้าอาคารรัฐสภา ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ติดตามการประชุมสสในการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่า การชุมนุมเป็นสิทธิของประชาชนตามหลักประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญ แต่ต้องชุมนุมด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธ ทั้งนี้หากผลการประชุมออกมาตรงข้ามกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็ไม่ควรจะปิดล้อมสภาเพราะจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมต่อประเทศ เนื่องจากเราผ่านการเลือกตั้งมอบอำนาจให้กับสสเป็นผู้แทนทำหน้าที่ในสภามาแล้วควรจะให้สสขับเคลื่อนการทำงานผ่านระบบสภาจะดีกว่า จึงขอฝากถึงผู้ชุมนุมจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวในความสงบไม่ก่อเหตุวุ่นวายรุนแรงไม่นำพาประเทศกลับสู่วังวนความขัดแย้งอีก เมื่อถามว่าการชุมนุมเกิดขึ้นตั้งแต่สภาเปิดวันแรกนี้แนวโน้ม ทางการเมืองจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อไปนายธนกรกล่าวว่าเราผ่านการเลือกตั้งมาแล้วหวังให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อด้วยความสงบมั่นคงแต่หากเกิดการชุมนุมย่อมจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นของนักลงทุนกระทบเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศจะลดลงตามมา จึงอยากจะฝากรัฐบาลชุดใหม่ช่วยรักษาเสถียรภาพประเทศสานต่อการทำงานที่ประสบความสำเร็จของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า แปด ปีและขอให้ผู้ชุมนุมนึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติและบ้านเมืองมาก่อนนายธนกรกล่าว